น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เฉลิมพระชนมพรรษาครบเจ็ดรอบ ในสารคดีชุด แปดสิบสี่ กษาปณ์แห่งองค์ราชัน
การเสด็จเยือนอาณานิคมของอังกฤษและฮอลันดาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวตั้งแต่ต้นรัชกาล ส่งผลต่อการริเริ่มพระราชกรณียกิจในการปรับปรุงแก้ไขการบริหารราชการแผ่นดินเพื่อพัฒนาสยามให้ทัดเทียมอารยประเทศ เกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้นหลายประการซึ่งรวมถึงการจัดตั้งหอรัษฎากรพิพัฒน์ขึ้นมาดูแล การจัดเก็บภาษีและผลประโยชน์อื่นๆและเป็นยุคแรกเริ่มให้กรมพระคลังมหาสมบัติทำหน้าที่บริหารการเงินการคลัง ลักษณะเดียวกับกระทรวงจึงถือเอาวันที่ สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบแปด ซึ่งเป็นวันสถาปนากรมพระคลังมหาสมบัติเป็นวันสถาปนากระทรวงการคลังเช่นกัน วาระที่กระทรวงการคลังครบ หนึ่งร้อย ปีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้จัดสร้างเหรียญกระสาบเงินราคา หนึ่งร้อย บาท ด้านหน้าเหรียญเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์ครุยและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงเครื่องบรมราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุยและมีเครื่องหมายจักรีบรมราชวงศ์แฝดไขว้อยู่ริมขอบด้านบน ด้านหลังเป็นรูปหอรัษฎากรพิพัฒน์ จวบจนถึงปัจจุบัน กระทรวงการคลัง ยังคงเป็นหน่วยงานหลักที่ทำหน้าที่ดูแลรับผิดชอบเกี่ยวกับการบริหารการเงินการคลังของแผ่นดินตลอดจนควบคุมดูแลระบบงานด้านเศรษฐกิจและการคลังของประเทศให้ดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและมีเสถียรภาพมั่นคง